สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 13 เดือนพฤษภาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market กับโปรโมชั่นใหม่นะครับ ใครสนใจโปรโมชั่นดีๆ ก็เข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Forex for you ครับผม ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลย 50 US ดอลลาร์ XM นะครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินเลยนะครับ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของเราเลยนะครับ เกาหลีเหนือรายงานผู้เสียชีวิตจากโควิดรายแรกเจอผู้ป่วยไม่ทราบสาเหตุหลายแสนเลยทีเดียวครับ สำนักข่าว เคซีเอ็นเอ ของทางการเกาหลีเหนือเปิดเผยในวันที่ 13 พฤษภาคมว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างน้อย 1 รายเสียชีวิตในประเทศ และก็มีหลายแสนคนเลยที่แสดงอาการเป็นไข้บ่งชี้ถึงสถานการณ์ที่ย่ำแย่ลงของโรคระบาดที่ได้รับการยืนยันเป็นครั้งแรกในเกาหลีเหนือ เคซีเอ็นเอ รายงานว่าประชาชนราว 187,800 รายได้ถูกกักกั้นนะครับหลังจากพบผู้ติดเชื้อมีอาการเป็นไข้โดยไม่ทราบสาเหตุกระจายไปทั่วประเทศนับตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา ประชาชนราว 350,000 คนนะครับแสดงอาการเป็นไข้ซึ่งรวมไปถึงประชาชน 18,000 รายที่เพิ่งรายงานว่ามีอาการดังกล่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับโดยประชาชนประมาณ 162,200 รายเนี่ยได้รับการรักษาแล้วแต่ว่าไม่ได้ระบุว่ามีการตรวจพบประชาชนที่ติดเชื้อโควิดจำนวนมากน้อยเพียงใดประชาชนอย่างน้อย 6 คนนะครับที่แสดงอาการเป็นไข้นั้นเนี่ยเสียชีวิตแล้วโดยหนึ่งในจำนวนนั้นได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน นายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้เดินทางไปยังศูนย์บัญชาการต้านไวรัสเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพื่อตรวจสอบสถานการณ์การรับมือกับโรคระบาดหลังจากประกาศสภาวะฉุกเฉินขั้นรุนแรงที่สุดและก็สั่งล็อกดาวน์ประเทศในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของไวรัสโควิด -19 เนี่ยบ่งชี้เห็นถึงแนวโน้มการเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ในเกาหลีเหนือที่ขาดทรัพยากรทางการแพทย์แต่กลับปฏิเสธความช่วยเหลือจากนานาชาติในด้านวัคซีนและยังคงปิดกั้นพรมแดนบรรดานักวิเคราะห์กล่าวว่าโรคระบาดเนี่ยอาจจะคุกคามสถานการณ์ด้านอาหารที่ยากลำบากของเกาหลีเหนือในปีนี้เนื่องจากการล็อกดาวน์เนี่ยจะขัดขวางการต่อสู้กับภัยแล้งแล้วก็การระดมแรงงานครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับนักทุนที่เกาหลีเหนือครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับทุกท่านว่าจะเริ่มมีการแพร่ระบาดในเกาหลีเหนือแล้วนะครับทีนี้เรามาดูอีกข่าวหนึ่งครับทุกท่าน ตัวนี้น่าสนใจฟินแลนด์เตรียมร่วมนาโต้คาดประกาศมติได้ในวันอาทิตย์นี้ครับนายเซานะครับนินิสเตอร์ประธานาธิบดีฟินแลนด์และก็นางซานนามารินนายกรัฐมนตรีฟินแลนด์ประกาศเจตนารมณ์ขอเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้โดยทั้งสองเนี่ยคาดว่าจะได้ทราบมติในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ สำนักข่าว BBC รายงานความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางเสียงสนับสนุนของสาธารณชน เนื่องจากการบุกยูเครนของรัสเซีย ทั้งนี้ฟินแลนด์จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันอาทิตย์นี้ หลังจากหารือร่วมกับรัฐสภาและก็บุคคลสำคัญทางการเมืองต่างๆครับ ประธานาธิบดีนะครับนีนิสเตอร์และก็นายกรัฐมนตรีมารินระบุว่า พวกเขาต้องการให้ประชาชนได้มีโอกาสพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ทว่าเวลาในการตัดสินใจเนี่ยเหลือน้อยลงเต็มที และก็ย้ำจุดยืนว่าการเป็นสมาชิกนาโต้จะเสริมสร้างความมั่นคงของฟินแลนด์ และก็ในฐานะสมาชิกนาโต้ฟินแลนด์จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับพันธมิตรในด้านการป้องกันทั้งหมด ดังนั้นฟินแลนด์จะต้องสมัครสมาชิกนาโต้โดยเร็วที่สุดนอกจากนี้สวีเดนยังเตรียมออกประกาศการตัดสินใจเรื่องนี้ในวันอาทิตย์เช่นเดียวกันครับ ส่วนนายเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้คาดว่ากระบวนการรับรองฟินแลนด์และสวีเดนจะเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยจะใช้เวลาที่ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวครับอย่างไรก็ตามครับรัสเซียได้ขู่จะใช้มาตรการตอบโต้เหมือนกัน หากว่าฟินแลนด์และสวีเดนละทิ้งนโยบายความเป็นกลางทางการทหารที่มีมาอย่างยาวนานครับนี่เป็นข่าวที่สำนักข่าว InfoQuest มีการแปลแล้วก็เรียบเรียงมานะครับนักทุนจะสังเกตเห็นว่าข่าวนี้เนี่ยอาจจะสร้างความวิตกกังวลให้กับนักทุนได้ในอนาคต แต่ต้องบอกก่อนนะ บางคนบอกว่าสวีเดนกับทางฝั่งของฟินแลนด์เนี่ยเมื่อเข้าร่วมเป็นนาโต้และทองจะบินยังไม่ใช่ครับ เราจะต้องรอดูท่าทีของทางรัสเซียก่อนว่าเขามีปฏิกิริยากับเรื่องดังกล่าวอย่างไร ถ้ามีการเคลื่อนย้ายกองกำลังพลเนี่ยอาจจะเกิดเป็นสงครามที่บานปลายก็เป็นได้เหมือนกันตรงนี้ก็ต้องติดตามนะครับ